ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ เอ้ยยังแม่
ปอกบักค้อกินให้ลูก
ปอกบักค้อ
บักค้อ เคยกินบ่บักค้อมาเด้อ
ต้นนี้บ่
ต้นข้างหน้านี่ล่ะ
นะครับเครื่องปรุงมี น้ำปลากับปลาแดก สองอย่างนี้บ่
ผงชูรส
ป้าผงชูรสมาป้า
น้ำตาล
น้ำตาลมานำ
นี่เครื่องปรุง
บอช้อนคือบอช้อนมานำด้วย อะไรอะ
สบายสบายครับสำหรับมื้อนี้ชิวๆครับพี่น้อง กินหมากส้มครับหมากค้อครับพี่น้อง เดี๋ยวกินฝีมือแม่แม่นิด นะครับ
ไปเนี่ยไปดีนะ
แล้วก็ตกเตียงด้วยระวังด้วย
บอกแล้ว
มือหยุด
ง
บักอันเจ๊บัก
ใส่น้ำปลา
บ่มา
บักเจ๊บ่มาอีสัก
เออ
เครื่องปรุงมี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่นิดเราปรุงเองป่ะ
อ่านี่นี่นี่
เจ้าของปรุงมาแซ่บ
แมนรสดี
มันก็สิคิดแต่เนาะมันคิดว่าหาสิ
ปลาร้าบ่ใส่
ใส่ได้แล้วบ่พอ
บ่ใส่ก็ได้ปลาร้า
เสียวมาบ้านเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หาเสียวมาบ้าน
อันนี้น้ำปลา
ฮะ
อันนี้น้ำตาล
ใส่เลยครับ
มันมันคือมืดใช่ไหม
อันดับแรกเดี๋ยวเห็นอยู่อันนี้
มันมืดไหม นี่
มันก็ใส่
นี่น้ำตาล
น้ำปลา ผงชูรสนะ
เอาผงชูรสกัน
ไปขี้แตกเนาะ ใส่หอมพริกบ่
บ่ค่อยใส่ดอกบักพริก บ่เผ็ด
พอเจียวแล้วเหรอพ่อ
นี่ผงชูรส
อ่า
เอาพริกใส่น้ำ
ใส่อยู่บ่บักพริก
บ่ใส่ ใส่น้ำตาลเราบ่ใส่ใส่เขียดอก
อันนี้เดียวก็ได้
โอ้ล้มล้มล้มป่ะป่ะร้องร้องเพลงกันก่อนนะ
ลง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 หัวกุด ส่งกัน
เอาพริกใส่ได้ไหม น้ำอีกนิดนึง
ซิมกัน
นี่ค่ะที่บ้านกินแบบที่ฝาแล้วแค่
เอา
เอาพริกใส่น้ำเนี่ย
ที่ ยังไปทางที่ยังเห็น อ่านพอดี
ไปเอาไปเห็นลงมาไปมาอีกมัน
เห็นอ๋อก็มีละมาได้อยู่
มันว่าไรเลยล่ะ
เราก็เอาเกียร์มาจังหน่อย
ได้อยู่
มากบเครื่อง ใช่ตรงนี้แหละ
ใช่อยากไป
มันหวาน
เกลือมาใส่ จักนิดเดียว มาเด้อพี่น้องเลยมากินบักขอ
หาใส่ได้นะครับบรรยากาศแบบนี้มีหม่องเดียวครับคืออีสานของเฮานี่แหละ นะครับแบบเป็นธรรมชาติแบบไทยบ้านนี่ดีเลยล่ะ
กินของกินของธรรมชาติบ่ได้ ซื้อไปหาต้อยมาจากต้นของเฮา
ชมสวนแล้วมันมันคือบ่
เกิดเองตามธรรมชาติ
มันบ่เห็นบ่ มันคือบ่แจ้ง มันสิแจ้งบ่
แจ้ง
หาเหมือนกับกินเหมือน
ชมสวนแล้วว่าหันมากิน
งานเดี๋ยวมันก็แจ้งไปเลย
บักข้อ บักข้อ
ใส่เกลือนิดนึง
เอาส่ง
เนาะช่วงนี้ก็อันตรายนะเรื่องโควิดการรักษาเนี่ย
กินของ
รักษาตัวอยู่ของดีๆครับพี่น้อง
ประเทศของ
ออกออกไปไสบ่ได้อยู่แต่เฮียน
บ้านเมืองเฮานี่
เป็นยาด้วยเนาะนี่
จ้ะ เอาใส่
ภายในถิ่มเด้อ
จางให้เข้ม
ภายในถิ่มเด้อบะบะบะ บ่ทันได้ใส่แมสขายกินอยู่
จางบ่ น้ำปลาใส่อีกบ่
น่าปลอดพอดีเลย
ใส่หลายแถว น้ำปลาจักหน่อยก็ได้
บักข้อ
บ่ไป
เดี๋ยว
เวลาข้ามจะมาก่อน
เออ
สองเลย ขอสอง
เฮียเฮียเฮีย
<laughs>
เอาอย่างนี้ก่อน
ปลาตะขาดน้ำ
ไม่เห็นหรอก
เอาอย่างนี้ใส่ปากอย่างนี้ เฮียเฮีย
ผู้เฒ่าอาแต่ตะบัน
นี่ก็ใช่เลย
เห็นปะ ป้าเอามาเบิ่งมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเอาเอาตอนนี้ก่อน นี่
อาจารย์มากินครับ
อาจารย์เขากล้องได้ไหมอ่ะ
กูย่านกูได้ใช้ลูกวัวไปมา
หืม
เอาไปให้เพื่อนคนเบิ่ง
เออเป็นหาเบิ่งอยู่พุ่นล่ะ ย่างหน่อยพี่น้องเบิ่ง
มีแต่พี่น้องมันสนามเบิ่ง อาจารย์ คำหนึ่งเอาจะฝากไป
เอาป้อนป้อนแม่มาเอา
บ่บ่
เอาจะได้บอกง่าย
ประจำกินเท่นอาจารย์เอา
แม่ได้บ่ฟักคำ
กินเท่นอาจารย์เอา
คำ บ่
บ่กินแย่กูหลด กูอยากเขา
บอกไปไกลๆโอ้ เอาให้ไม่ยินนิด
ขี้แตก ขี้แตกงานกินกินให้ หาจอน อลีดอยอลีดอย
เออใส่ให้ไม่ยินนิดกิน
แซ่บ มาเด้อ
แซ่บอีหลี
โอ้ยกลัวกับหวาน
แซ่บ
ในจันยาคือได้เล่าว่าเราไล่ยาให้เขาก้อน
เอฟซีถามหาดิแม่
ฮะ
เอฟ ซีถามหาดิบ่ตำหูบ่มื้อนี้ ฮะ
บ่แม่อีนี่บ้านกลางให้
เออคือบ่เป็นว่ะ นะครับเอฟผู้หนึงกำลังกดบักพร้าวอยู่พี่น้อง
แม่ลิ้นขูดบักพร้าว เอาเอาใกล้ๆเอาไป เฮ็ด
อ่ะไปเบิ่ง
เฮ็ดหวานให้กิน
เออเพิ่นมากินน้ำมัน
เมื่อยบ่แม่
เฮ็ดขึ้น
เมื่อยแม่
หืม
เมื่อยบ่
บ่
ผมน้ำมัน
ดีแล้ว <laughs> ขูดบักพร้าว ไปยังต้มผ้าจังซี่แม่
แม่สิไปปลูกแม่สิไปเพาะไว้
อืมใจพอไว้
เพาะไว้ ธุระให้ลูกมากได้กิน
เบิ่งพี่น้อง
ลูกตากับม่วง
มะพร้าวน้ำหอมมันแพง ปลูกก็ติดยาก
โอ้ หนาดีเบิ่ง
เอามะพร้าวบ้านเฮาไปปลูกล่ะได้กินน้ำ
นิ้วหนึ่งเลยความหนา
อันนี้กินน้ำหลายๆมะพร้าวน้ำบ้านเฮา
โอเคครับเสร็จเมนูหยังล่ะแม่
หวานแตงไทย
แตงโอ้ของโปรดเลยครับแตงไทย ของโปรดเลย ไหนล่ะนี่ไงแตงไทยมันคือบ่สุกล่ะแม่
แตงไทยไปกินบ่ให้
แม่มันคือบ่สุก
เลยมันก็มีมันที่ว่าอะไร
หืมโอ้ย นี่นี่ครับพี่น้อง
แตงแตง แตงไทยเลยอย่างรู้มันก็ไปกินเนี่ย
สุกะมี่ครับหมูสุกะมี่นี่ อืม
เอาไปเอาเอาว่างใส่กันไหม
ถูกใจผมหลายครับ หอม
นี่ยกไปสิได้หำ
มา มา
เดี๋ยว อี พี ต่อไปเฮามาเฮ็ดของหวานนะครับ
ขอบคุณไปกินผุนก็ทุกวัน
นี่
อ๋อขอบคุณ
แตงไทย
ขอบคุณป้าจิมกับลุงวันนะครับที่ว่าสนับสนุนแตงไทยนะครับมาเฮ็ดของหวานเทิงแตงเทิงเทิงแตงโมเทิงแตงไทยนะครับได้
เอาฝากเขามาให้ได้นี่สิ
อยู่ได้กินนำกันครับครอบครัวสามสามหลังนี่ นะครับครับขอบคุณนำ
ปลูกผู้เดียวได้กินสามขั้วสี่ขั้ว
กินเบิดบ้าน
ปลูกปลูกหยังก็งามเนาะแล้วแม่
กินเบิดคู่หมดเลยสิ
กินหมดคุ้มเลย
อ่า ขายมือเดียวหมดเลย วันนี้สร้างรอบที่สองก็หมดแล้ว รอนะครับรอกำลังปลูกมาอีกรอบหนึ่งอยู่อ่าแม่นิด อวยพรลูกหลานเนี่ย
กินเออเอาไว้พรไว้พร
อืม ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อขอให้อายุวันโนสุขังพลัง บุญรักษาเทวดาดูแลเด้อ
สาธุ
ทุกผู้ทุกคนเด้อ
นะครับ
แฟนเอฟซีทุกคน
สาธุครับพี่น้องสาธุทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
เอาเอามาเปิดเบิ่งหน่อยฮะ